นะตัวนี้ปลาเข้าเล็มแล้วครับ เข้าเล็มเหยื่อผมจะวัดที่อาการที่กระชับที่สุดนะครับสองข้อสีขึ้นไปนะครับ ยกสองข้อสีหรือจมสองข้อสีแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้วูบจมนะครับเนี่ยเป็นลักษณะวูบจมนะกินตะขอไหนเอ่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับคลิปนี้นะฮะจะเป็นช่วงใหม่ของทางช่องนะครับชื่อช่วงว่าอ่านอาการตัวทุ่นกับเหนือเมฆนะครับคลิปนี้จะทำให้น้าๆน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆได้เข้าใจวิธีการอ่านอาการตัวทุ่นและจังหวะในการวัดปลานะครับด้วยชุดสายหน้าในลักษณะงานต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในปีนี้ผมจะพยายามทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อี พี นี้นะฮะสืบเนื่องมาจากมีน้าท่านหนึ่งได้คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นอาการตัวทุ่นและจังหวะในการวัดปลาในลักษณะงานต่างๆผมจัดให้เลยนะครับ อี พี นี้นะฮะจะว่าด้วยเรื่องของการอ่านอาการตัวทุ่นและจังหวะในการวัดปลาด้วยชุดสายหน้าหน้างอสองตะขอนะครับมีนะท่านหนึ่งขอเข้ามาว่าอยากเห็นอาการตัวทุ่นวันนี้จัดให้นะครับก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้านะครับผมได้ลงไว้แล้วนะครับในช่องนะครับโดยละเอียดผ่านตู้แก้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะก็เข้าไปในหน้าช่องนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ามีความรู้กับตู้แก้วนะครับแล้วเข้าไปที่ อี พี ที่สิบสี่นะครับจะมีวิธีการตั้งตกโดยละเอียดผ่านตู้แก้วให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะตั้งตกแบบนี้ก็เข้าไปดู อี พี นั้นได้เลยนะครับเข้าไปในหน้าช่องนะทั้งทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งแล้วก็ทาง YouTube เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับชื่อเดียวกันนี้นะครับตอนนี้ผมได้ขึ้นชุดสายหน้าเหมือนในคลิปเลยนะครับเป็นลักษณะสองตะขอนะครับก็ตัวทุ่นใช้เป็นทุ่นเบอร์สามงานเก้าข้อสีของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตามในคลิปเลยนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดู อี พี ที่สิบสี่ได้เลยนะครับหน้างอสองตะขอมีความรู้กับตู้แก้วนะครับการตกปลานะฮะก็คือเกมกีฬาชนิดหนึ่งนะฮะที่ต้องซ้อมนะครับซ้อมการขึ้นชุดสายหน้าในลักษณะงานต่างๆซ้อมการอ่านอาการตัวทุ่นซ้อมจังหวะในการวัดปลานะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาบ่อแข่งหมายธรรมชาตินะครับถ้าเราเลือกชุดสายหน้าให้เหมาะกับหมายให้ตรงกับหมายโอกาสที่เราจะหาตัวปลาก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นนะครับด้วยการตั้งตกแบบหน้างอสองตะขอนะครับ ครับผมก่อนอื่นเรามาผสมเหยื่อในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งกันก่อนนะครับก็ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ ก็วันนี้ตกให้เพื่อนๆดูนะครับผสมสักครึ่งซองก็พอนะไม่ต้องผสมเยอะนะครับ ครึ่งซองนะครับ ตามด้วย หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับ ใส่สักครึ่งกำมือนะครับวันนี้ผมผสมครึ่งซองนะปกติก็หนึ่งซองของผมเนี่ยครึ่งกิโลนะครับเหยื่อครึ่งกิโลต่อหัวเชื้อชิปหนึ่งกำมือนะวันนี้ผสมครึ่งถุงก็ใส่แค่ครึ่งกำมือนะครับนะ เสร็จปุ๊บก็ แดงเหนือเมฆนะครับใส่เข้าไปนะครับ เร่งกลิ่นนะครับเร่งกลิ่นหน่อยนะ ปกติถ้ามาตกเล่นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตัวนี้ผมจะใช้กับหมายที่มีนักกีฬาเยอะๆนะ เพราะว่าใน ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะจะมีหัวเชื้อแดงอยู่แล้วนะครับนะตัวนี้จะใส่ก็ต่อเมื่อมีนักกีฬา เยอะๆนะครับแล้วก็ต้องการเร่งกลิ่นนะ คนให้เข้ากันนะครับเสร็จปุ๊บใส่น้ำตัวนี้ผมจะตีเป็นผงนะครับจะเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับเหยื่อหลักในการอ่อยนะจะตีเป็นผงนะครับเพื่อนๆนะผง นิ่มๆนะผงนิ่มๆนะ วิธีการผสมก็คนนะเพื่อนอย่านวดนะถ้านวดแล้วมันจะเหนียวติดกันนะให้เพื่อนๆคนนะฮะคนเร็วๆนะครับ เหยื่อก็จะออกเป็นลักษณะผงแบบนี้นะครับเห็นไหม ลองกำดูครับนะแล้วก็ลองบี้ดูถ้าแตกตัวแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะตัวนี้จะเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับตีเป็นผงนะอ่าเสร็จปุ๊บ พักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาทำตัวปิดเกมนะครับ ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับนะ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับผมใส่แค่นิดเดียวนะ เพราะว่าเหยื่อจะมีอาการฟูตัวขึ้นมานะครับ ก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ ตัวนี้นวดได้เลยนะครับนะ ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมานะครับเพื่อให้สามารถจับตัวตะขอได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะได้ดียิ่งขึ้นนะ เห็นไหมฮะจะมีความเหนียวนะ แล้วเวลาปลามันเข้ามากินนะครับตัวนี้มันมีความเหนียวนะเวลามันติดกับฟันปลานะปลามันก็จะดูดเข้าดูดออกดูดเข้าดูดออกนะครับตัวทุ่นก็จะมีอากาศนะอ่าประมาณแบบนี้ฮะ เดี๋ยวให้เหยื่อมันเซ็ตตัวสักสองนาทีนะครับ แล้วก็อีกตะขอหนึ่งนะครับการตกสองตะขอข้อดีของมันก็คือใส่เหยื่อได้สองประเภทนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็นขนมปังนะครับฉีดด้วยหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะอ่าสองตะขอนะครับข้อดีก็จะสามารถใส่เหยื่อได้สองประเภทนะครับนะ ก็การตั้งตกแบบหน้างอสองตะขอนะครับก็จะเหมาะกับหมายบ่อเหมานะครับแล้วก็หมายธรรมชาตินะครับแต่ไม่เหมาะกับ ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับชั่วโมงน้ำเดือดแนะนำให้ใส่ตะขอเดียวนะ ใส่ตะขอเดียวนะครับจะช่วยในการเก็บตัวปลาได้ไวนะครับตัวนี้ก็จะใช้กับหมายที่เป็นลักษณะ เป็นปลาเบญจพรรณนะครับมีปลาหลากหลายชนิดนะครับการใส่เหยื่อสองประเภทเนี่ยก็จะช่วยหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะพวกปลาเกล็ดขาวนะก็จะชอบกินพวกขนมปังนะครับพวกปลานิลก็จะชอบกินพวกเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปกลิ่นกุ้งนะตัวนี้เป็นกลิ่นกุ้งนะครับนะกินแตกต่างกันนะการใส่สองตะขอก็จะช่วยในการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะมีเหยื่อสองประเภทให้ปลามันเลือกกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านอาการตัวทุ่นไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ใส่เหยื่อกันก่อนนะครับนะใส่เหยื่อกันก่อนตัวนี้เป็นหน้างอทั้งทั้งคู่เลยนะครับแต่ตะขอเนี่ยจะห่างกันอ่าหนึ่งนิ้วนะครับตามในคลิปเลยนะครับนะจะเป็นลักษณะหน้างอแบบนี้นะ ก็ผมจะใส่เหยื่อสองประเภทนะ ผมใส่ ตะขอที่สีต่างกันนะครับเพื่อให้ดูว่าปลามันกินเหยื่อในลักษณะประเภทไหนนะสีน้ำเงินเดี๋ยวผมจะใส่เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ตะขอสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตะขอสีชมพูผมจะใส่เป็นลักษณะ ขนมปังนะครับนะ สองตะขอนี่เป็นหน้างอทั้งคู่นะครับเป็นหน้างอทั้งคู่นะ อ่านะครับสับหนึ่งทีสับสองทีแค่นี้พอนะครับไม่ต้องจิบตูดก็ได้นะฉีดด้วยชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะมาดูกันว่าปลาบ่อนี้นะมันจะกินขนมปังหรือว่ากินชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บผมจะรวบสองสายไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็นำเหยื่อหลักนะครับมาจับจีบไว้ที่สายนะครับในลักษณะแบบนี้นะฮะ นะตัวนี้เป็นหน้างออยู่แล้วนะครับตัวเหยื่อไม่มีผลนะพอลงไปปุ๊บมันก็จะกองลักษณะหน้างอแบบนี้นะ หน้างอแบบนี้นะครับการตกหน้างอสองตะขอไม่โยนสุดสายนะครับเหมือนที่ผมแนะนำใน คลิปมีความรู้กับกับตู้แก้วเลยนะครับนะไม่โยนสุดสายนะครับตัวนี้ผม ไม่โยนสุดสายนะครับก็โยนไปเลยแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนจังหวะไหนควรวัดจังหวะไหนไม่ควรวัดนะครับนะ โยนลงไปนะครับไม่โยนสุดสายนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ นะครับ มาดูอาการตัวทุ่นนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ตามสูตรนะครับโผล่ขึ้นมาสี่ข้อสีครึ่งนะครับนะมีอาการตอกๆแล้วครับเพื่อนๆนะการตั้งตกแบบสองตะขอวัดได้ทุกอาการนะครับ เป็นอาการที่กระชับที่สุดสองข้อสีขึ้นไปนะครับถ้ายกสองข้อสีก็วัดได้จมสองข้อสีนะครับถึงสามข้อสีนะก็สามารถวัดได้นะครับตัวนี้ปลาเข้าเล็มเหยื่อแล้วนะ ปลาเข้าเล็มเหยื่อนะครับ จับคันเบ็ดรอไว้เลยนะครับวูบจมแบบนี้ครับไม่รอดครับเห็นไหม อ่าเป็นปลาตะเพียนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ปลาตะเพียนโอ้กินขนมปังนะเพื่อนนะเนี่ยปลาเบญจพรรณนะครับนะ เลือกได้ทุกชนิดปลานะครับนะนะกินตะขอสีชมพูนะครับเมื่อกี้นะปลาตะเพียนนะ อ่า ตอกจมนะครับเมื่อกี้อ่าโยนไปเลยครับไม่โยนสุดสายนะครับอ่ามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับว่าจะ ควรวัด จังหวะไหนไม่ควรวัดจังหวะไหนนะครับนะ อ่า ตัวทุ่นนะสะบัดสายให้จมนะครับ นะ ก็สีข้อสีแบบนี้ตกได้นะครับก็เป็นลักษณะหน้างอนะครับเนื่องจากเราใส่ชิ่งหน้านะครับชิ่งหน้ามันมีน้ำหนักนะกดตัวทุ่นให้จมนิดหน่อยนะครับ อ่า ฮะตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ให้ดูอาการว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะตัวทุ่นโผล่ในลักษณะแบบนี้นะฮะถือว่าใช้ได้นะครับก็ตามสูตรนะครับ นะอ่ามีอาการแล้วครับมีอาการกดทุ่นแล้วนะ จังหวะไหนควรวัดจังหวะไหนไม่ควรวัดเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็การตั้งตกแบบสองตะขอหน้างอนะครับจะมีทุกอาการนะครับเพื่อนๆนะตอกจมพาเดินหรือว่ายกนะครับเนื่องจากมันเป็นลักษณะสองตะขอนะตัวนี้ปลาเข้าเล็มแล้วครับ เข้าเล็มเหยื่อผมจะวัดที่อาการที่กระชับที่สุดนะครับสองข้อสีขึ้นไปนะครับ ยกสองข้อสีหรือจมสองข้อสีแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้วูบจมนะครับเนี่ยเป็นลักษณะวูบจมนะกินตะขอไหนเอ่ย ตัวนี้กินตะขออ้าวกิน กินขนมปังนะเพื่อนๆนะนะสีน้ำเงินลอยอยู่นะครับนะ ลอยนะครับนะโยนลงไปเลยครับไม่โยนสุดสายนะครับไม่โยนสุดสายนะ เดี๋ยวดูอาการตัวทุ่นกันนะครับ อ่านะครับตัวทุ่นโผล่ขึ้นมานะครับสี่ข้อสีครึ่งนะครับแบบนี้นะครับตามสูตรเลยนะ นะตามสูตรเลยนะเพื่อนๆนะสะบัดสายให้จมนะครับ อ่ามีอาการปลาเข้ามาเล็มเหยื่อแล้วครับ นะการตกแบบสองตะขอนะครับวัดได้เกือบทุกอาการนะครับอาการยก อาการจมนะครับอาการเดินนะครับ กระชับที่สุดที่สองข้อสีถึงสามข้อสีสามารถวัดได้เลยนะครับแบบนี้ครับมีอาการตอกจมแบบนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวนี้ตอกจมนะครับ ตอกจมนะ โอ้เป็นปลานินโบเลยนะปลานินโบเลยนะ โอ้นี่กินขนมปังนะเพื่อนๆเห็นไหมตะขอสีน้ำเงินนะครับตะขอสีน้ำเงินโผล่นะเห็นไหมตะขอสีน้ำเงินโผล่ตัวนี้กินในลักษณะอ่า ขนมปังนะครับนะปลานินนี่กินทุกอย่างเลยนะกินทุกอย่างนะเพื่อนๆนะ อ่าโอ้โหครับเพื่อนๆนะ กลืนเข้าไปเลยนะนะกลืนเข้าไปเลยนะปลานินโบโบเลยนะโอ้ตามสูตรเลยนะครับสี่ข้อสีครึ่งนะครับเนื่องจาก ชิ่งหน้าสองเส้นนะครับมีแรงกดทุ่นให้จมอยู่ประมาณครึ่งข้อสีนะครับตามสูตรเลยนะครับ นะมาลุ้นกันว่า อาการไหนควรวัดนะครับการตกแบบหน้างอสองตะขอวัดได้ทุกอาการนะครับ ตอกจมนะครับยกนะหรือว่าพาเดินนะนะมีอาการกดทุ่นแล้วนะครับ กระชับที่สุดคือสามข้อสีนะแบบนี้ยังนะครับนะเข้ามาเล็มนะอาจจะมาทับสายนะ วูบจมให้จมสุดไปเลยนะครับนะหรือไม่ก็ยกให้สุดนะ อ่าหรือพาเดินนะครับนะเมื่อกี้น่าจะมาทับสายนั่นเพื่อนนะอ่ายกอืมอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ ยกแบบนี้ยังนะครับยังนะยังนะ ดูครับมีอาการแบบไหนนะ อ่าเข้าเล็มเหยื่อแล้วครับอาจจะเข้ามาเล็มตัวเหยื่ออ่อยเรานะครับนะยังไม่คาบตะขอนะ อ่ากระชับที่สุดวัดได้เลยนะครับ อาการที่กระชับที่สุดวัดได้เลยนะ อ่าแบบนี้ยังนะยังนะเอายกแบบนี้ครับไม่รอดครับเพื่อนๆเห็นไหม ยกแบบนี้ไม่รอดครับเห็นไหม ยกแบบนี้ครับสุดดอกแบบนี้ไม่รอดครับโอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้กินชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับนะ อุ้ยกินกินสองตะขอเลยครับเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้หิวมากนะดูดทั้งสองตะขอเลยนะ โอ้โหโหดเกินนะ ตัวนี้โหดเกินนะครับดู ดูครับเพื่อนๆดูดทั้งสองตะขอเลยนะ <laughs> สายครับสองเส้นนะอยู่ในคอเลยนะโอ้โหครับถ้ารอแบบนี้นะครับชัวร์ที่สุดนะถ้ารอแบบอาการชัดเจนนะจะชัวร์ที่สุดนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหม อยู่ในปากเลยครับสองตะขอเลยนะเห็นไหม เนี่ยสองตะขอนะสายสองเส้นอยู่ในคอเลยนะเนี่ยฮะถ้ารอจังหวะที่ชัดเจนที่สุดนะรับรองครับเต็มปากครับ อ่ะมีอาการแล้วครับเพื่อนๆอ่าแบบนี้ยังนะยกแบบนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆนะเห็นไหม อาการยกแบบนี้ไม่รอดครับอ่า ยกสุดดอกแบบนี้ไม่รอดนะครับการตกแบบสองตะขอนะครับวัดได้ทุกอาการนะครับ ตอกจมนะครับยกนะหรือพาทุ่นเดินนะแต่ต้องเป็นอาการที่กระชับที่สุดนะครับกระชับที่สุดนะ สามข้อสอง สองข้อสีถึงสามข้อสีขึ้นไปนะครับวัดได้เลยนะตัวนี้กิน ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับเห็นไหมสีชมพูนะครับอยู่ด้านนอกนะ อ่ะ ตัวนี้กินชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับเห็นไหมสขอสีชมพูอยู่ด้านนอกนะ อ่าสวยงามครับ อ่ะตัวทุ่นมีอาการแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่าเดี๋ยวรอนะครับการตกแบบสองตะขอนะครับหน้างอนะวัดได้ทุกอาการนะครับ ขอให้เป็นอาการที่กระชับและชัดเจนที่สุดนะครับ สองถึงสาม ข้อสีขึ้นไปนะครับอ้าวพาเดินแบบนี้พาเดินซ้ายแบบนี้พาเดินแบบนี้วัดครับไม่รอดครับเห็นไหม ตัวนี้พาทุ่นเดินนะ อ่านะฮะวัดได้ทุกอาการนะฮะพาทุ่นเดินก็ต้องเดินให้สุดแบบนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นี่วัดมีตัวแน่นอนตัวนี้กิน ขนมปังนะฮะนะกินขนมปังนะปลานิลนี่กินทุกอย่างเลยนะ ตัวนี้กินตะขอสีชมพูนะครับนะสีน้ำเงินอยู่ด้านนอกนะ สวยงามฮะสวยงามนะ นี่นะฮะสวยงามครับตะขอสีชมพูอ่ะปลาเข้ามาเล็มเหยื่อแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่าแบบนี้ยังนะครับ นะการตกหน้างอสองตะขอวัดได้ทุกอาการนะครับแต่ขอให้เป็นอาการที่กระชับที่สุดนะครับ สองถึงสาม ข้อสีนะอ่าแบบนี้นะพาทุ่นเดินนะฮะพาทุ่นเดินนะพาเดินนะ พาเดินแบบนี้อือหือยังนะยังนะยังนะ พาเดินแบบนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม วัดที่อาการที่กระชับและชัดเจนที่สุดนะครับเต็มปากนะเพื่อนๆนะถ้าเราไปวัดตอกๆแล้วเราวัดเนี่ยอาจจะไม่เข้าปากนะแต่อาจจะโดนตัวปลาอยู่นะครับเพราะว่าอ่าเป็นลักษณะหน้างอนะปลาจะเข้ามาทับสายนะ อ่าตัวนี้กินตัวตะขอสีน้ำเงินนะฮะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะฮะเต็มปากเลยนะอ่าสวยงามครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับในการตั้งตกแบบหน้างอสองตะขอนะครับการตั้งตกแบบนี้นะครับสามารถวัดได้ทุกอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นตอกจมนะครับทุ่นถอนนะครับหรือว่าพาทุ่นเดินนะครับเดินซ้ายเดินขวาเดินยกเดินจมนะครับวัดได้ทุกอาการนะครับแต่ขอให้เป็นอาการที่กระชับและชัดเจนที่สุดนะครับสองถึงสามข้อสีขึ้นไปนะครับถ้าจะตอกจมก็จมแบบยาวๆสองข้อสีถึงสามข้อสีสามารถชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับถ้าตอกข้อเดียวนะครับหรือว่าค่อยๆตอกอย่างเงี้ยผมจะไม่วัดนะครับอาจจะเกิดมาจากปลาเข้ามาเล็มเหยื่ออ่อยนะครับหรือว่าปลาเข้ามาทับสายนะครับเพราะว่าเราตกในลักษณะเป็นหน้างอนะปลาอาจจะเข้ามาทับสายได้นะครับถ้าเราวัดเนี่ยอาจจะไม่เข้าปากปลานะครับถ้าไม่เข้าปากปลาเนี่ยโอกาสที่ปลาจะหลุดเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ถ้ามีนักกีฬาหลายท่านเนี่ย ปลามันจะไปกวนนักกีฬาด้านข้างนะครับแล้วก็กวน หลุมตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าปลาไม่เข้าปากเนี่ยมันจะวนนะทำให้ปลาเนี่ยแตกฝูงได้นะครับการตกแบบนี้เนี่ยถ้าอาการที่ชัดเจนแล้วเข้าปากเนี่ย เราจะสามารถได้ตัวปลาได้ดีกว่าการที่ปลาเข้ามาทับสายนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ทางช่องนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการอ่านอาการตัวทุ่นในการตั้งตกแบบหน้างอสองตะขอนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้รอบหนึ่งนะครับสินค้าของทางช่องก็จะมีตัวเหยื่อนะครับตัวเหยื่อก็จะมีไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับหัวเชื้อชีพเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับตัวหัวเชื้อก็จะมีแดงเหนือเมฆนะครับกับเขียวเหนือเมฆนะตัวเขียวใช้ฉีดติ่งขนมปังนะครับตกได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังนะครับแล้วก็ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับตัวเหยื่อจะมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้นะครับก็สินค้าอีกตัวก็จะเป็นลักษณะทุ่นนะครับทุ่นของผมจะมีสี่ลักษณะนะครับเป็นทุ่นชุดสามดอกนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งงานไร้สารเบอร์สองเบอร์สามก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานที่ผมเคยลงไว้ในช่องเลยนะครับเป็นงานเก้าข้อสีหางกลวงนะครับ ก็ทุ่นอีกตัวก็ บอลลูนวิ่งนะครับนะทุ่นบอลลูนวิ่งตัวนี้เหมาะกับการตกระยะไกล สี่ห้าห้าสี่ หกสามเจ็ดสอง นะครับ มีเม็ดโฟมด้านบนนะครับมองเห็นไกลๆเด่นชัดนะครับตัวบอลลูนวิ่งนะครับเวลาเราไปเจอหมายที่เป็นมีคลื่นมีลมค่อนข้างแรงอย่างเช่นหมายธรรมชาตินะครับตัวนี้จะคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับเพื่อซับแรงลมแรงคลื่นให้ตัวทุ่นค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็ทุ่นลอยบอลลูนนะครับทุ่นตกเปอะตัวเล็กนะงานไร้สารตัวเล็กนะครับตัวนี้นะอ่าก็ทุ่นของทางช่องก็จะมีอยู่สี่ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความ เพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำช่องนะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้ในช่องนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะครับจากใจเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ